ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะทำการปั้นผลใหญ่ โดยใช้เจ้าสัตว์เลี้ยง Green Bean ทั้งหมด เจ็ด ตัว ที่ได้ฟรีจากกิจกรรม Admin Abuse War เรามาดูกันว่ามันจะตึงขนาดไหน ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลท์ด้วย ร้าน bubbleshop รับกด game pass map The Strongest เป็นเก้ามาพร้อมกับ game pass Final Spark และ The Fallen บริการง่ายๆแค่ใส่ ไอ ดี Roblox map growagarden ก็มี ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือ ไอ ดี ไก่พร้อมใช้งานรับประกันจากร้านบริการครบจบเรื่อง Roblox ต้อง bubbleshop เท่านั้น มาผมหลังจากที่อัปเดตมาเนี่ย ทางแอดมินจานเดลของเราเนี่ย ก็ได้ทำการแจกสัตว์เลี้ยงมามากมายเลย และหนึ่งในนั้นก็มีตัวที่พี่ชอบมากเลยครับผม นั่นก็คือเจ้า Green Bean นั่นเอง อ่า นักรบถั่วเขียวไม่พอนะผม โอ้โห มีหุ่นยนต์ถั่วเขียวด้วยกูยังชอบเลยว่ะ มา ในคลิปนี้นะผมเราจะมาทำการใช้เจ้า Green Bean เนี่ยทั้งหมด เจ็ด ตัว ในการปั้นผลใหญ่นะผม เพราะว่าเอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยมันทำการกินผลถั่ว แล้วก็เอาไปเสกให้ผลของเราเนี่ยในสวนเนี่ยใหญ่ขึ้นนั่นเอง โดยจะทำการ random หนึ่งต้นมานะครับผม เรามาดูกันว่าทั้งหมด เจ็ด ตัวที่พี่ได้มาเนี่ย มันจะทำผลใหญ่ได้หรือเปล่านะผม มา ใครได้ตัวนี้มาแล้วบ้างก็คอมเมนต์บอกพี่มาหน่อยนะครับผมสุดหล่อโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม มาอันดับแรกเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปลี่ยนสวนก่อนนะผมเพราะว่าสวนนี้มันรกเกินไป อันนี้เอาไปทำกิจกรรมนะก็เลยปลูกเยอะไปหน่อย <laughs> มาสวนนี้ก็จะโล่งๆหน่อยเพราะว่าไม่มีต้นอะไรเลยนะผมนอกจาก Candy Blossom ของพี่ อ่า เหลือไว้หน่อยเพราะว่าเราทำมานานแล้วนะผม พี่ตัดใจฟันมันไม่ลงนะครับผม โอ้โห มา อันนี้ใช้เป็นตัวคราฟคูณสองอยู่นะครับผม เอาออกไปเลย หลังจากนั้นเราก็วางเจ้า Green Bean ลงไปครับผม ปากแหงไปไงโหโคตรเท่โคตรอันตราย วางไปเลยครับผม วางไปเลยครับ นี่ทั้งหมด เจ็ด ตัวนะผม จริงๆแล้วพี่ได้มา แปด ตัวนะผม แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยพี่จะใส่เป็นสัตว์เลี้ยงตัวอื่นแทนนะผม อ่า อันนี้ก็ใส่ไปแล้ว เจ็ด ตัวนะครับผม ความสามารถของเขาก็คือทุกๆ ยี่สิบเก้า นาทีเนี่ยจะทำการ random ต้นถั่วหนึ่งต้นนะผม แล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ของมันเนี่ยมา แล้วก็จะไป random ต้นไม้ที่อยู่ในสวนของเรา หนึ่ง ต้นนะ และทำการทำให้ผลของต้นนั้นน่ะใหญ่ขึ้นนะครับผม ห้าจุดห้า เท่านะ ก็คือทำให้ผลของต้นที่ random มาเนี่ยใหญ่ขึ้นนั่นเอง มา เดี๋ยวพี่จะมาลองทำให้ดูว่าในคลิปเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนนะผม โดยใช้เจ้า Green Bean เนี่ยทั้งหมด เจ็ด ตัวนะ อ่า และอีกตัวหนึ่งพี่ก็จะใส่เป็นเจ้า peacock นะครับผม หรือว่าเจ้านกยุงนั่นเอง แต่ก่อนหน้านี้เราจะต้องปลูกต้นถั่วก่อนนะครับผม อ่า เพื่อที่ทำให้ตัวนี้มันไปเด็ดถั่วนะ แล้วเอาไปเสกให้ผลของเราในใหญ่นะครับผม อ่า วางไปเลยครับผม ต้นถั่วทองคำที่ได้จากกิจกรรมนั่นเองนะครับผม ใครได้ต้นถั่วทองคำบ้างในกิจกรรมเมื่อกี้นะ คอมเมนต์บอกพี่เข้ามาหน่อยนะครับผมว่าได้กันกี่เม็ด แต่ว่าของพี่ได้สามเม็ดครับผมสุดหล่อ ตึงๆไปเลย แล้วก็ปลูกต้นบนด้วยนะครับผมอ่าอย่าลืมต้นบนนะ เราอยากให้ต้นไหนใหญ่เราก็ปลูกต้นนั้นนะครับผมตามเข้าไป เดี๋ยวขออนุญาตปลูกแล้วก็รดน้ำก่อนนะอ่ามาดูกันว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับผมปักไว้ให้ ไม่ค่อยใหญ่เลยว่ะเฮ้ย <laughs> ต้นถั่วทองคำไม่ค่อยใหญ่เลยว่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าขอให้ผลมันใหญ่ก็พอนะผม ต้นไม่ใหญ่ไม่เป็นไรนะเออเดี๋ยวเราเข้าไปครับผมรดเข้าไป รดเข้าไปเลยโอ้โห รู้สึกว่ามันจะเปลืองไอ้เจ้าบัวรดน้ำมากเลยว่ะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตใช้ตัวช่วยนะครับผม เดี๋ยวขอเก็บเจ้า GreenBean แป๊บหนึ่งนะ อ่า พี่ขออนุญาตใช้เจ้านี่เลยไทรเซราทอปนะครับผมโหตัวนี้เป็นตัวที่พี่ใช้บ่อยมากเลยนะ ในอัปเดตนี้นะผมโคตรตึงโคตรอันตรายนะผมเจ้าไทรเซราทอปประหยัดบัวรดน้ำไปเยอะมากนะใช้เจ้าตัวนี้นะครับผมโอ้โหมีแปดตัวกันเลยทีเดียว อ่า แล้วก็วางเจ้า peacock ลงไปครับผมตามเลย อ่าเรียบร้อยครับผมทีนี้เราก็รอให้ต้นถั่วแล้วก็ bone blossom ของเราเนี่ยโตเต็มที่นะครับผม หลังจากนั้นค่อยเก็บแล้วก็วางเจ้า GreenBean ลงไปนะอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมรอสักแป๊บหนึ่งมาแล้วผมมาแล้วผมนี่ลด cooldown ไปครับผมอุ้ยชนไปเลยครับผมโหยต้นถั่วใหญ่เลยครับผมต้น bone ก็เริ่มใหญ่แล้วนะชนไปครับผมอย่างวันนี้อืมชนมันกันเลยทีเดียวชนซ้ำชนซ้อนนะผมมาแล้วกิ่งมาแล้วผมอ่าต้น bone เริ่มมาแล้วยังไงยังวันนี้โขกอีกทีโอ้โหใหญ่แล้วครับผมต้น bone เราอ่าโอเค แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ จังหวะนี้โอเคผมก็โตเป็นที่เรียบร้อยทั้งสามต้นทีนี้เราจะทำการเก็บเจ้าไทรเซราทอปแล้วก็วางเจ้า GreenBean ลงไปแทนนะครับผมมาเริ่มแผนการของเรากันได้เลยหลังจากที่วางเจ้า GreenBean ลงไปแล้วนะผมเจ้า peacock ก็เริ่มทำงานแล้วมานี่ลด cooldown ให้รัวๆเลยนะครับผมเจ้า peacock ของพี่มันยังไม่สุดนะมันยังไม่สิบห้าวิมันเป็นยี่สิบสามวินะผมอ่ามาดูกันว่าเจ้า GreenBean เนี่ยมันจะทำได้จริงหรือเปล่านะผมผลใหญ่นี่เห็นไหมอันนี้คือผลเล็กนะผมรอให้ cooldown มันใกล้มาเดี๋ยวเราจะใช้ Harvest Tool เก็บนะครับผมอ่ะมามารอดูกันว่ามันจะได้เปล่าเริ่มแล้วผมตอนนี้มีตัวสิบห้านาทีสิบนาทีอันนี้เก้านาทีนะอันนี้คือใกล้สุดนะผมเก้านาทีมาครับผมเริ่มแล้วจังหวะนี้ยังไงสองวิลด cooldown ให้ครับผมเจ้า peacock ลั่นมาแล้วผม peacock ลั่นมาแล้วตัวนี้เหลือสองนาทีเอ้านี่ไงลด cooldown แล้วครับผมยี่สิบวิสี่สามสองหนึ่งยังไงครับผมจังหวะนี้โป๊ะแตกหรือเปล่าลด cooldown โอ้โหเฮ้ยมันทำให้ beanstalk ว่ะโอ้เสียดายว่ะมันยิงไป beanstalk นะผมมาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่ารอบนี้เหลืออยู่ยี่สิบวิครับผมสำหรับตัวนี้มาดูว่าจะได้ไหมขอบึ้มบึ้มขอใหญ่ๆยี่สิบวิว่าไงสิบหกแล้วครับผมยังไงครับผมจังหวะนี้มาไหม peacock อุ้ยอุ้ยแต่ว่าได้ต้นถั่วใหญ่นะเห็นเปล่าเฮ้ยผลถั่วใหญ่ว่ะเชี่ยเอาเรื่องนะเนี่ยโอ้โหทำได้นะทำได้นะแต่ว่าอยากได้ที่ bone ว่ะ bone ว่าไง bone มาไหมยังไงสิโอ้ยโอ้ยเฮ้ยใหญ่นะใหญ่นะอันนี้คือยังไม่ได้ใช้สปริงเกอร์นะครับผมดูดิอ่าเอาเรื่องนะครับเอาเรื่องนะครับอ่าดอกแรกก็มาเลยครับมีสิทธินะมีสิทธินะน่าจะถึงร้อยโลได้เปล่าอย่างวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผมอ่าเก็บมาดูว่ามันกี่โลนะสำหรับไอ้พวกนี้นี่เก็บมาแล้วครับผมมีอีกเปล่ามีอีกเปล่ามาดูว่าได้กี่โลเมื่อกี้โอ้สิบเจ็ดโลครับผมอ่าใหญ่อยู่นะสิบเก้าโลครับผมคือยังไม่ได้ใช้สปริงเกอร์นะครับผมอันนี้ต้องใช้สปริงเกอร์ดูนะ มารอบนี้ว่าไง อุ๊ย มีตัวโผล่มาครับผม ขออนุญาตเอาออกนะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ฟันออกครับผม นี่ฟันแบบนิ่มๆนะผมต้องระวังสักนิดนึงนะ เดี๋ยวมันไปโดนต้น อ่ะ มารอดูกันครับผม แต่ว่าตอนนี้คือเอาสปริงเกอร์มารอเลย ถ้ามันใกล้ถึงหนึ่งนาทีเนี่ย เดี๋ยวพี่จะปักสปริงเกอร์ลงไปนะผม อ่ะนี่ไงนี่ไง ใกล้แล้วครับผม เดี๋ยวพี่ปักสปริงเกอร์เลยแล้วกันนะครับผม อ่ะ Basic Advanced Godly แล้วก็ Master นะครับผม ยังก่อนนะ ยังไม่ Grand Master นะครับผม เอาแค่นี้ก่อน มาดูกันว่าผลประกอบการเราจะเป็นยังไง อุ้ย ฟันออกก่อนครับผม มีตัวโผล่มา มีตัวโผล่มา มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า อ่า เริ่มนะครับผม แต่พี่ขอย้ายต้นนี้ก่อน เอาไปใกล้ๆนะครับผม ใกล้ๆสปริงเกอร์สักนิดนึง เผื่อมันออกมาเป็นลูกใหญ่ เอ้า มีออกมาแล้วว่ะ อ่า อันนี้คือผลของสปริงเกอร์นะครับผม อ่า ยังไม่ใช่เจ้า GreenBean นะอันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตฟันออกนะครับผม อ่ะ รอให้เจ้า GreenBean เสกสักพักหนึ่งนะครับผม เจ็ดนาที ยี่สิบห้า แปดนาที อ่า เริ่มนะครับผม เฮ้ย มีตัว ready แล้ว อู้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เอ้า ยังไม่ใหญ่นะผมตรงหวะนี้ ดูเหมือนจะใหญ่กว่าไอ้เมื่อกี้นิดนึงนะ อ่า ติด silver มาด้วยครับผม มาดูว่าเท่าไหร่ ไหนเดี๋ยวดูหน่อยซิสิบเก้าโลนะครับผม อันนี้ติด silver นะครับผม สิบสองโล ห้าโล สิบเก้า อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม รู้สึกว่าจะยังใหญ่ไม่พอนะ อุ้ย มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอ่า อันนี้คือใส่สปริงเกอร์นะครับผม แต่ว่าเหมือนจะเท่ากับไอ้ตัวที่ยังไม่ได้ใส่สปริงเกอร์เลยว่ะ เฮ้ย ขอใหญ่กว่านี้ได้ไหม ขอแบบเบิ่มๆ คือลือคือลือนั่น มาครับผม ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ยเมื่อกี้ สิบหกโล สิบเจ็ดโล อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ยังไม่ถึงกับว่าใหญ่มากนะ ขอแบบเบิ่มๆได้ไหม อยากให้แบบเด็กน้อยดูอ่ะ แบบเบิ่มๆเลยอ่ะ มาดูรอบนี้ครับผม มาดูกันว่าจะได้ใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่านะผมมุ้ยขออนุญาตฟันออกครับผม เฮ้ย มีโผล่มา มีโผล่มา เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ โอ้โห ใหญ่ มาครับผม มาครับผม บอกแล้ว มันทำได้จริงๆครับผม โอ้โห มาดูว่าลูกนี้เท่าไหร่นะ อ่า พี่ว่าต่ำๆน่าจะประมาณหกสิบโลนะครับผมนี่ นะ น่าจะได้นะ น่าจะได้ น่าจะได้ มาดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผม อ่า หุย หุย สองลูกเลยนะ สองลูกเลยนะ ดูดิ ติด silver หนึ่งอันนะผม อ่า ทำเป็นเล่นไปนะครับผม สุดหล่อ เฮ้ย ได้นะ ได้นะ มีหวังนะครับผม มีหวังนะ อันนี้คือถ้าใส่ดีๆนี่คือน่าจะถึงร้อยโลได้นะ อันนี้คือมีสปริงเกอร์นะครับผม แต่ถ้าใส่ Grand Master เข้าไปเนี่ย น้องๆคิดว่ามันจะได้ถึงกี่โล ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผม เดี๋ยวพี่ขออนุญาตส่องดูก่อนว่ามันได้ราคาเท่าไหร่นะ อันแรกก็ สามร้อยโลนะผม แต่ว่าติด silver อันที่สอง สี่สิบหกล้านนะผม ยังไม่เท่าไหร่นะครับผมขออนุญาตเก็บมาเลยแล้วกันนะสุดหล่ออ่ามาดูกันว่าได้กี่โลเมื่อกี้อู้อันนี้สี่สิบห้าโลนะครับผมเฮ้ยสี่สิบห้าไม่แย่ไม่แย่แล้วก็อีกอันก็คือห้าสิบห้าโลนะผมตัวที่ติด silver เมื่อกี้มีติด rainbow มาด้วยอันนึงนะผมแต่ว่าอันเล็กกว่านะลุยกันต่อนะผมมาดูว่ารอบถัดมานี้จะได้ใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่านะผมมาผมมาผมว่าไงครับผมอุ้ยมาแล้วครับผมมาแล้วแต่ว่าแต่ว่ายังไม่อันใหญ่เลยเนาะโอ้โหได้อันเล็กกว่าเดิมอีกอะยังไงวะเนี่ยเฮ้ยขอแบบตึงๆเปี้ยๆทีเดียวจบไหมจังหวะนี้ขอแบบตึงๆเลยอะขออีกสักรอบหนึ่งนะผมรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายโอ้โหพูดปุ๊บปั๊บปั๊บติดทองนะผมแต่ว่ายังไม่ใหญ่เลยโอ้โหตัว silver ที่ติดไปห้าสิบห้าโลน่าจะใหญ่สุดแล้วนะผมอ่ะโอเคก็ได้ประมาณเท่านี้นั่นแหละนะครับผมแต่พี่ว่าน่าจะได้เยอะกว่านี้นะแต่ว่าต้องใช้เวลาในการทำนานหน่อยนะครับผมอ่าเพราะว่าตัวนี้มันก็ cooldown นานนะตั้งยี่สิบเก้านาทีอ่าได้ตัวนี้มานะผมห้าสิบห้าโลติด silver มาด้วยก็ถือว่าไม่แย่นะผมสำหรับตัวที่ไม่ได้ใช้เจ้าแมวมูนช่วยนะเดี๋ยว อี พี หน้าพี่จะมาลองใช้เจ้าแมวมูนช่วยด้วยนะมาดูกันว่ามันจะได้ใหญ่กว่านี้หรือเปล่านะผมโอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะผมถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลท์ด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้าไปเลยครับผม